Rooftop
Ủa nó cũng không cho ra ngoài gió luôn, đâu có gì đâu, đâu có thấy gì đâu.
High Bar ชั้นแปดสิบสาม นี่ไง เราจองโต๊ะตรงนี้กันไว้คืนนี้ แล้วเราก็จะแบบอ่ะ อ่ะ อ่ะ น้องใบหยกอ่ะอ่ะ โอ้ วันนี้เรามา ดูทำเลก่อนนะ มันจะเต็มมันเลยเนี่ย งานดีครับ งอ ค่ำคืนนี้ฮะ มาแล้ว เดินปาร์ตี้ เริ่มแล้ว เอาแต่นี้เหมาไว้ไงเหมาไว้พอเลย ไม่เอาคนเดียว ค่ำคืนนี้ฮะปาร์ตี้เริ่มขึ้นที่นี่ฮะอันนี้เดี๋ยวมากันได้เลยนะ จองไว้แล้ว ตรงนี้ก็เดี๋ยวโต๊ะรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นั่งตรงนี้ อันนี้สาวๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้าสาว ฝั่งเจ้าบ่าวทางนี้ อันนี้อะไรชาบูสั่งชาบู
หมูกระทะ
หมูกระทะหนึ่งชุด
หมูกระทะไม่เด็ด
วิวสวยมากครับตรงนี้จุด สูงสุดนะ ประเทศกรุงเทพ
พ่อคะอยู่ตรงนี้
สูงที่สุดในประเทศไทยฮะ
พ่อคะดูนี่อยู่ข้างล่างน่ะ
อะไรอยาก
หนามลูกบอลน่ะ
อืม เสียวเหมือนกันนะเนี่ยยืนวิววิวเหมือนกันนะ
ชั้นแปดสิบสี่
ชั้นแปดสี่ แล้วมันก็จะมีข้างบนที่แบบเป็น
มี
outdoor อีกกลางแจ้ง
กินอาหารอะไรข้างบน
ใช่แต่
ที่เป็นห้องกระจก
แต่ตอนนี้น่าจะร้อนนะ
ไม่ขึ้น เดี๋ยวกลางเดี๋ยวกลางคืนค่อยขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย ไปตอนนี้
อันนี้มันร้อน
คือ ขึ้นไปดูทำเลก่อนแล้วก็ มันขึ้นมายากความหมายอะ